สวัสดีครับพี่น้องป้องป่าครับมาเจอกันอีกคลิปหนึงนะพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้าขมิ้นครับ
มาค่ะสิพาลุงตู่
ลาเบิร์นเชียว
ล่องรถแขก
เกียร์สวัสตาสิภาพพหน่อยกับลุงตู่จะไปซื้ออยากมาเนี่ยโอ้มันแมนอยู่บ่เนาะ
รักร้านค้ามามา
เคยขี่อยู่บ่ดิฮะ
บัว
บ่
ว้ายคือว่าเป็นตาญาติบ่เนี่ย
บ่เคยขี่
ลองเบิ่งบัด
ฮะ <laughs> มันแมนอยู่บ่เนาะเนี่ย
มามา
เกียร์สวัสตาขี่ซาเล้งเนี่ยสั่นเลยโตโตโต
เออแล้วนี่
เอาเอาเอา
นั่งลุงตู่นั่งโอ้
ดิฉัน
ว้ายมันแมนมันคือยั่วแพงเลยนี่
ดิฉันนางสาวสุภัตตาสัญญาว่าจะพาผู้โดยสารไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ
ว้าย
ถึงที่ไว้ว่า
มันแมนอยู่บ่เฮ้ย
ค่อยๆไปเด้อ
มันหนักมันบ่
กระซายเด้โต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 ขาสั่นเลยนะบัด โอ้
ข้อมันก็เป็นอย่างนั้น
มันแมนมันสิพาหงายหลังสมมตินะ
พอละ
โอ้
ลุงลุงก็เจ้าขี่เร็วๆได้
เฮ้ อ
มันแมนบ่เลยฮะ
ไหม
มันสิ
มันแมนบ่ปะหน่อยคืออยู่ปะหน่อย
สุปตาคนสวยจำไปดีๆเด้อพาไปดีๆเด้อสุปตา
ไกลบ่ร้านค้าไกลบ่ล่ะนี่
บ่ สี่เดียวไปเดี๋ยวจ้ะ
ประมาณ ห้าโลนี่ล่ะ
บ่มีหยังทายครับพี่น้อง
ร้านยายไหว
มาถ่ายนางเอกขี่ซาเล้งให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ
เอามาสิอย่าเฝ้ามาเด้อรถคันนั้นอย่าเฝ้ามาสิบ่มีหลุมเห็นบ่นี่หลุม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 
้ ว้าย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  โอ้ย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  มันหยังอีกเนาะบาดนี้เนาะ
เจ็ดสองหนึ่ง
โอ้มันก็เซียนขนาดบ่เคยขี่เลยนี่
เออ
แสดงว่าไปฝึกวิชากับแขกหลอดมาเลยพี่น้อง
บ่ได้ฝึกบ่ได้ฝึก
ฮะ
จับรถแล้วมาเลย
ว้าย ว่าเป็นตาย้านเนาะบาดนี้
เท่เลยว่ะ ที่เท่เลยว่าขาสั้นแล้วหอย
โอ้
มันขี่สบายเด้รถคันนี้
ขี่สบายจังนะคอคือสั่นดอกๆๆเลย
สบายอยู่หมายถึงว่าคนซ้อนกัน
โอ้รถ
โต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 
ไปเจ้าไปเจ้า ไปเจ้าไปเจ้า
โอ้
ลูกข่อยมือไม้หัดขับเด้นี่
แบบนี้ แบบแบบนี้ต้องลงทงลงเหลียวบัดพี่น้องซะเล้งจังซี่ ไปหาขุดปูขุดเขียดพี่น้อง
โอ้
ปลาดุกได้หลายอยู่
นะ
แจ๋ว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 มันเก่งเลยสุภตาเก่งไว้ขี่ซาเล้งได้เนาะ
โอ้ โอ้เก่งเนาะ คนบ่เคยขี่หรอกว่าป้าน้อยย้านเด้อครับเคยขึ้นนำคนขี่บ่เปลี่ยนพาไปห้วย
ตกเที่ยนึงแล้ว
ตกคลองเทื่อนึงแล้วบ่กล้าขึ้นเลย เฮ้อ
ก็ เดี๋ยวจอดนี่ละ
ซื้อหยังนี่สิมาซื้อหยังนี่
อืมซื้อผัก
ซื้อแนวไปเฮ็ดแนวกินน่ะเด้ดอกผักไปลวก
ไปใส่ต้มปลา
เฮ็ดได้อยู่ได้กินก็ไปซะนะ
ไปเบิ่งผัก
เก็บบรรยากาศได้จักหน่อยครับพี่น้องโอ้ขาสั่นย้อนอยู่พี่น้องเอ้ย พอแล้วครับพอร้านค้าแล้วครับ ร้านแม่สวัยบ่ครับนะครับเนี่ยโอ้มีมาแปลกตวงขายครับเนี่ย
แต่ว่า
เฮ็ดหยังเนาะคุณแม่สวัสดีปีใหม่ครับ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ด
คั่วป่า
เอาปลามาซ้ายคือหลายแท้
ป่ามาแต่หน้า
โอ้
หลายหยังยาย
ปลาน้อย
ปลาคอนบ่
ปลาข้อน้อย
ปลาคอนบ่คือจังได
เฮ็ดหยังสิเฮ็ดปลาแดกบ่
ซุ่มนี่สิเฮ็ดปลาแดก
โอ้นี่นี่เป็นถุงมาเฮ็ดขายอยู่นี่ดิอิหยัง
ใส่
เป็นโลกก็มีเด้ นี่ปลาข้อน้อยโอ้
โลก
โอ
ไม่ภาพว่าอยากมกบ่หมอ
้ เนาะ
ต้มต้มนะ
ตัวน้อยๆจังซี่นี่มันน่ะ
บ่เป็นแต่ว่าสิต้มปลาข้อใหญ่อยู่มื้อนี้ต้ม
มันน่ะค่าอย่างหนึ่งบ่มีคนควร
อันนี้คะน้า แล้วก็แม่นผักที่ไหนนี่
อืม
ผักอีหยังที่เขากินกับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นป้องป้องนะ
กับปนเอ้ยกับลาบ
มื้อนี้มีรายการหยังเกาะสิถ่ายคลิปมีรายการจังได๋เกาะบ่หน่อย
โอ้มีหอดบักหอย
ตึงบ่
หอยก็มี
หอยหยังย่ายเขาเจะขัวเฮ้ออันนี้
หอยหอยสานี่เลยจ้ะเห็นดีดีเด้
หึ
เต็มบ่
นางเอกเก๋เฮ็ดหยังกินก่อนมื้อนี้นะ
มื้อนี้สิได้หนึ่งปลากับป่นปลาเมนูปลา
นึ่งปลาป่นปลา
ต้มปลาใช่ไหม
ต้มปลาป่นปลา
ตำบักหุ่ง
เออต้มปลาป่นปลาตำ
อุ้ย ต้มสมเนาะลืมบ่ได้หนึ่ง
อืม
อืม
หนูละไปยังหลายแท้
ยังว่าอยู่ <laughs> เออ
บ่แม่นหนูลืมข้าวว่ามันหนึ่ง
ป่น
<laughs>
เตรียมหนึ่งยัง
ก็ยังว่าอยู่คือเตรียมผักคือ
ถุงใดหมักหอยเนี่ย
คุณยายบอกพี่ถุงจักบาท
สามถุงห้าสิบเอาโลด
พี่น้องถุงละห้าบาทยังยังสมัยอยู่เด้นี่
คือเป็นตะลุ่ยนะครับถุงละบาท
เนี่ยถุงละห้าบาท
ถุงแม่ค่ะ
สิบบาทเองนะ
อืม
เอามาหมักหอยเนี่ย
โอ้ ร้านค้าเพิ่นก็มีของทุกอย่างเลยเนาะ
มาตา
ฮะ
เอาบ่
เอาเอาไปเล่า
อืม ถ่ายคลิป
แล้วว่าสามถุงห้าสิบบาท
อืมเอาเลยเอาเลย
ได้เอา เนี่ย
ข้าวปุ้นเดี๋ยวบอกว่า
โอ้ยหอยเหรอ แก้ว หอยอ่ะ ไหน
มื้อนี้สิมีรายการปลาข้อใหญ่มีอยู่สามตัวพี่น้อง ก็เลยมาซื้อของที่จะไปต้มส้ม กินกับตำบักหุ่งว่าซั่นนะ
น่า หอยอีกก็
เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปครับพี่น้อง
ถุง
ข้าวปุ้นเด้นี่
อันผักหอมเปรย์กับต้นหอม ผักซี่เอาหอมเปรย์เบิดว่าจ้ะ
หอมเปรย์ต้นหอม
ผักซี่มีอยู่ แล้วได้หอมเปรย์กับต้นหอม
โอ้
มีอยู่ในมีดเขาเอาไว้ปาด
บรรยากาศเลย กว่าฮอดไปตลาดกัน ใหญ่นะครับแต่ตลาดน้อยๆนี่ก็มีมาทุกอย่างนี่ เออคือขายของสิแหม
แม่พักเจ้าเนี่ย
มีทุกอย่างหมดเลยมีฮอดหวดมีฮอดแก๊สมีฮอดฟาง มีฮอดสาด โอ้ขายของซ้ำจังซี่ก็ดีอยู่ได้นะครับพี่น้อง มีของสดพร้อมครับ
ไปใส่ตำบักหุ่งน้ำได้เลย
ไอ้แม่
บักพริกผสมผักบักแหงเด้
อืม
ใส่ต้ม
นี่สิ
เอา
ปลาเด้ต้มปลากับตำบักหุ่ง
มีมังหอยพร้อมถูกครับผักหญ้าคาไทยหลายครับพี่น้อง
เอาเอาต้นหอม
สุดยอด
หอมโต้หรือเปล่า
มาเด็กก็จะได้ของครบแล้วเจอกันที่บ้านครับเดี๋ยวให้เกสพัตตาผ้า
พ่อบอนี่พ่อบอ
ซิ่ง อืม
จ้าพ่ออยู่ใส่กัน ก็ต้องเนาะ
อ้าวครบยัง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 
ค่ะ
ลุงตู่กับว่ามีหยังหลายครับนี่ขนม กินแก้เผ็ดครับ ไม่ได้ฮู้จักที่ว่าไม่ใช่สิทำหุ้งเผ็ดนะครับ คันบ่เผ็ดบ่แซ่บครับ
ปูรัดมันวะ
อ้าวครบแล้วครบแล้วบัดนี้ป้าสิครับแล้วบัดนี้
เอา ตัวเดียวเขาไปนับเขาปุ่นใส่บ่ว่าหัน
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเลยคือบอกข้าวปุ้น ขาข้าวปุ้นนั่นนี่กี่ข้าวตำบักหุ่งนะ
แต่อันปูหน่อยก็ได้บ่ต้องปูใหญ่
อืมเออ
โอ้เท่าไหรเอา
ปูเท่าใดย่ายกับปุ่น
อันอันนี้ได้บัดนี้ ยี่สิบ
เอายี่สิบรถ
อันเศร้าบะเศร้าหาไหมจ้ะ
อืม อืมเอาสหาเลย เอาออกไป
ที่ว่า
อันนี้ เอาตัวนี้บ่กินตัวนี้บ่จะให้ไปไว้
โอ้แม่นบ่ครับมามาเอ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 าโอ
ของขวัญปีใหม่ยายบ่ ของสมน้ำห้น้าคุณแม่นบ่
ยังล่ะ
อ่
ป้
โอ้
า
มีของสัมมนา
า
ตัวไหนมาซื้อกันนอกปัจจัย
คุณอีกต่างหากอ่ะ
ไปเฮงๆเลย
สุดยอดสุดยอด
คนให้เบิดคนให้เบิดเราลูก
ยาย
อ่ามันขาดทุนแล้วนี่นะ
โอ้ยยังว่าผู้ใดสิมาเลี้ยง
ซื้อของร้อยซ่าเอาไปขึ้นให้ร้อยห้าสิบมันขาดทุนเลย <laughs> เออโอ้
ให้คนละอัน
ขอบคุณของขวัญปีใหม่
ขอให้ อ่านคุณแม่คุณแม่สมัยครับ
หลายคือกันล่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ
จ้า สมพรปาก
อยู่ดีมีแฮงร่ำร่ำรวยๆครับ
แม่นแนวทรายถอยแม่เราว่าเราสิซื้อใหม่ไม่ว่าอยู่นี่มีหมด
ทำการ ค้าให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เออ
ไปหน่อยจะมาซื้ออยู่นี่
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
มีหมดอยู่นี่
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะคุณแม่เด้
เออ ว่ามีแนวใส่
ออ้าวโอเคครับผมขอบคุณหลายครับ ไปเจอกันบ้านแม่สุภาพไปเลยครับพี่น้อง
นั่นน่ะถามว่าหันมีแต่ตัวใหญ่
เอา
จะมก
ลองดูบัดนี้
ไปตะมกไปตะทอด
โอ้สตาร์ทมือตั้งหากบ่นี่
มือสตาร์ท
โอ้ยมื้อนั้นมันก็แหกสตาร์ทตีนแล้วมื้อนั้น <laughs> ลุงตู่เลยไหม
ผู้ใดสตาร์ทติดลุงตู่ติ
โอ้
เนาะโอ้ย
ใจเย็นโอ้ถือเอามันจะกินกับข้อเครียดเลย
อืม ไปเกสสุภาพตาจะพาซิ่งแล้วพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้มือไม่หัดขับเด้อ
โอ้ย
โอ้
จะเป็นแต่เสียวเลย
ไป
ขับรถไสละบัดนี้โอ้
ค่อยๆเลี้ยว
โทษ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  ว่าแม่ธรรมดานะเอ๋ว่าแม่แต่ร้องเพลงเป็นความสามารถหลากหลายเลย
ว่าเห็นว่าวิทย์ความมาเด้อ
เออ
น่า โทษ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  คือซิ่งเนาะบาดนี้ <laughs> ถึกใจป้าน้อยร้ายบ่
เอาอันนี้ให้ป้าหน่อยตะเกียบพักกันขี่สั้นเล็ง แม่
หัดหัดชี้หัดชี้ไว้เลย
กองเหย้าแม่
แสดงว่าเคยขี่แล้วเป็นบ่เนี่ย เคยขับอยู่เป็นบ่
บ่ไอ้ยังล่ะ
บ่เคยขับนี่ล่ะ
บ่
วันนี้สามล้อเคยขับสามล้อมัน มันไหลจริงๆแม่หัวสั่นโอ้รถมาหนูเลี้ยวเข้าป่า
โอ้สามร้อยขับยากสามร้อยจะว่าขับยากเลย
สามล้อเคยเคยเป็นลักจับของเขาเจ้า อันเขาเจ้าจอดไว้ก็เลยขับไปวัด
อืม
รถ
สาม
รถสิบล้อก็ขับรถเด้สิบล้อ
สามล้อถีบ สามล้อถีบเพ่งขับยากสามล้อถีบขับมาเป็นปีนเลย ครับพี่น้องใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
เออพากันมีมารถมีรถ
โอ้บรรยากาศลมพัดดีๆครับ
แขกหลอดซื้อนี่เด้แขกหลอด
ชมวิว
โอ้ย
เด้นี่รถแขกหลอดเด้นี่
รถวีโก้แค่ร้อน
นี่โกแขกหลอดเด้ ไปดี
คลิปนานถามมันอยู่ออกรถมาใหม่ๆมาให้ซาเล้งสิไปเฮ็ดขายอีหยังหรอ เพิ่นบ่ยอมบอกแหม
ต้องติดตามค่ะติดตาม
เฮ้ย พระเอกเกมีโครงการอีหยังนี่
เอาเบิ่งเอา
<laughs> โอ้ว่า
ก็เรียนตรงเด้อนี่เด้อ
ออกรถคันใหม่ๆน่ะมาใส่ซาเล้งแหมพี่น้องโอ้ครับ
ไม่ ตำมะฮุ่งก็ได้เด้อเก๋เอาใส่รถนี่ไปรถเนี่ย ไปโคกไว้นั่นจะของให้กระถาตายืนขึ้นกำโลดเฮ็ดเป็นสองพักพักนี่แล้วพักสูงไปจักหน่อย
โอ้
แต่ราคามันจะตำบัดบ่จะไปโพดแท้
มาลองขี่บ่รู้รู้เลยพี่น้อง
ตัวสิเลาะบ้านนี่มึงเบิดรถพอดี
ขี่ เสียวอะพี่น้องเสียวจะได้
พวกเป็นจะรวยเนี่ยว่าต้องไปรับมันก่อน
ย่ามันปีนนะ
ไม่เดี๋ยวนี้แล้วใส่ตำมะฮุ่ง
นี่ต้นเกียร์นี่ไหม
ส้มตำออนไลน์ว่าซั่น
มาแล้วฮอดแล้ว
เนี่ยต้นมะเขือเทศไหมเกียร์อยู่
เออนี่เนี่ย
มันสูงเคยมาเอารอบนึงเหรอ
มองงางฟังเอาฟังเอา โอ
โอ้
้
โอ้โอ้
ลุยบัต
โอ้
ลุยบัตเออ้เย
โอ ฝีมือ
้
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ
เซียนเลยเนาะ
แจ๋ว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 
เพิ่นก็เซียนของเพิ่นเลยเนาะ
หอดมองด้วยไปได้มาได้หอดมองด้วยแจ๋ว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 
อืม โอ้โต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 
โอ้ยมาสิมาลง
แล้วอยู่
เกือบตายตอนจบไปเลย
สิมาลงตอนจบเลย
แล้วอยู่มาลมหัวดวดเขามันกำลังจะไปยืมรถเขาพอดีแจ้งเลยไปยืมรถเขาไม่เห็นรถเจ้าของเย้ว้า
อ่ะ เนี่ยเจ้าของรถมาแล้วเจ้าของรถ
เจ้าของรถมาแล้วมันก็เอารถผู้อื่นแล้วล่ะ
เอาเติมน้ำพันหนึ่งเนี่ยเติมน้ำพันหนึ่งเนี่ย <laughs> ตีใกล้อย่างเดียวพี่น้องลุงตู่กับทายตอนไปซื้อให้เบิ้งก็ซื้อเด้อบัดนี้ตอนเฮ็ดอยู่ให้กินก็ให้แม่สุภาพเพิ่นเพิ่นทายบัดนี้ครับครับเก๋สุภาพตาเพิ่นสิทาย
ไอ้มาเมิดมีอะไร
ลุงตู่นี่เก็บตกบรรยากาศไปซื้อของ
อันนี้เอานี่ถูกใจไหมนี่
โอ้คือได้เสื้อสวยเป็นตาอุ่นแน่นอน
ถูกใจไหมนี่ดูซิอะไรน่ะดูซิอะไรน่ะ
อหย่างอ่ะ มันลอย
มาลอย
มาลอย <laughs> เออ
มันลอยขม ต้มต้ม ต้ม ต้มกับตำบักหุ่ง
อืม
เอาว่ามันเพิ่นอยากออมเอาไว้ออมก็เลยซื้อ
โอ้
ต้มเลยต้มกับตำบักหุ่ง
มาให้
อืม
ต้มนัวๆให้เก๋ตุ๊กตาไปต้มเลย
จุดจาดปัดบึม คันว่าต้มๆอย่าหันมาหาลุงตู่เด้อคันว่าต้มๆเต็มๆ <laughs> ให้เฮ็ดอย่างอื่นซะเด้อคันว่าต้มหัวให้เฮ็ดอย่างอื่นซะอย่าให้เฮ็ดดอก
ล้างร้อนๆ เก๋สุภตาต้มไปเลย
อ้าวโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ
เฮ็ดแน่กินถ้ากินข้าวพร้อมกันเด้อ
คือเก่าแล้วพี่น้อง เบิ่งแล้วเมื่อแล้วกับสโลแกนแม่สุภาพมันอาจจะอยู่ซื่อๆครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วพี่น้อง
ไม่เอาแบบเนี้ยเอียดลง
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สนี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตามมาตามมาตามมา
มันมันเหี่ยวต้มเลยว่าสั่นนี่ค่ะ
ได้บุญ ได้บุญได้กุศลน้ำกันหลายๆได้ไปในประเทศบุญมากนะครับพี่น้อง
ไปเปลี่ยนเรื่อง
แล้วหนึ่งเขาอยู่
อืมอ้าวสวัสดีครับพี่น้องไปแล้ว